อันนี้นึกว่าปีกเหยี่ยว บ่แม่นเหยี่ยวตัวนี้พี่น้อง แต่มันก็คล้ายๆ เห็ด คล้ายๆ เห็ดกระด้างอยู่พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู นั่นเห็นบ่ เออ ข้อยก็ว่าอันนี้เด้ เห็ดกระด้างหลายกว่านี่ เห็นบ่ ข้อยว่าเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยว่าแม่นอันนี้แล้วสิคือก็เห็ดปีกเหยี่ยว เห็ดปีกเหยี่ยวน่ะมันคืออันนั้น มันคือเห็ดบดนี่แหละ แต่ว่าต้นใบมันซื่อๆ แต่ว่าหันกินข้างในบ่ มันแซ่บกว่าเห็ดบดพุ้นเด้พี่น้อง แต่มันยังเว้าจวดๆ อยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้อง อ้าว นี่ นี่ก็เป็นของเจ้าของตัวนี่ อุตส่าห์หลบเลี่ยงหลบเลี่ยงมา นี่ก็ที่ข่อยได้อพี่น้อง นี่ จนฮอดพี้พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นอันหนามบักฮั้วบ่นี่ โอ้ นี่ ป๊าด จะมาฮอดนี่ตัวนี้ละ นี่ แบบฮกหลายจนบ่เห็นแดนพี่น้อง คิดเบิ่ง นี่ เห็นแล้วบัดนี้เห็นบ่ ป๊าด ฮกอีเพออีเผอ อีมะเหลอมะเหล อีระเบอระเบ ฮกคักแท้ ยามปานอันหยัง ยามปานงัวน้อยกินอันก้าแท้ ย่างมาหาอีกแล้วว่าซ่าน เทื่อมันพ้อ โอ้ย บัดนี้ ของเจ้าของก็มีพุ้นน่ะ ดอกไม้งามงาม มาเดินชมป่าชมดอกไม้เด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้ พี่งามงาม ข้อยสิได้มาตัดอยู่เด้นี่พี่น้อง ดมกลิ่นก่อน ดมเห็ดก่อน นี่ขอนเก่านี่มันคือว่าเกิดอีกแล้วฮะ สวยงามคักพุ้นน่ะ มาชมมันดอกไม้ยามแลงพี่น้อง ชมดอกไม้ยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ตัดไปนำหั่นล่ะ ตัดอันต้นหมากต้นไม้ไปแล้วนี่ เฮ้ย มันฮกคักแท้เด้พี่น้อง ฮกฮก ข้อยก็บ่อยากตัดมันดอก อันก็ว่าก็สิหาเห็ดนะ เอาไว้ถ้าหาเห็ดมีบ่นอ เห็ดอยู่หั่นเนาะ อื้อ ฮกคักพี่น้อง เบิ่งแหน่ มาชมดอกไม้เด้อพี่น้องบัดนี้ ยามแลงเนาะ อุ้ย เขาคือคล้ายๆ ดอกมันป่าบัดนึงเนาะ ลักษณะใบดอกเขาใช่ไหม สวยจังล่ะ มีสีขาวกับสีไข่ไข่ สีเหลืองไข่เนาะพี่น้องเนาะ สีเหลืองไข่ไข่ โอ้ย คืองาม หอม บ่หอมดอกเว้ย หอมบ่ กินธรรมดา มาจอบ <laughs> ส่องเข้าไป โอ้ พี่ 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 งามคัก ยามมื้อแลงพี่น้องหาเลาะสวนเลาะป่า บ่แม่นเลาะสวนหรอก เลาะป่า ป่าหน้าบ้านนะ แต่ข้อยอยากตัดอยู่เด้ แต่ว่าเขาคืองามแท้ฮะ แต่มันต้องตัดออกนะนี่ มันจะรกเกินไปว่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่ว่าบ่ต้องไปอันนั้นมันดอก บ่ต้องไปใกล้เขาเจ้าดอกว่าซั่น แต่ว่าเฮาก็อยากตัดเด้เนาะ หม่องข่อยมาหาเห็ด เที่ยวหาเห็ดไว้เนาะ ข่อยก็อยากตัดตั๊ว มันต้องถ่ายจักสองสามมื้อก่อนพี่น้อง เห็ดอีหยังก็เกิดขึ้นตัวนี้เบิ่งดู โอ้ เห็ดอีหยังนั่น หนาๆ น่ะ ใหม่ๆ อยู่เด้ แต่ว่ามันก็ ถ้าเป็นบ้านเฮา ข่อยกล้ากินอยู่เด้ เห็ดอันนี้ เห็ดซี้น ข่อยเอิ้นเห็ดซี้นพี่น้อง นี่ อ่อนๆ อยู่ เกิดขึ้นนำของที่เป็นแบบว่า สิเป็นลื่นๆ นะพี่น้อง ที่เป็นเนื้อ เห็ดเนื้อ เห็ดซี้น ข่อยเอิ้นเห็ดซี้นพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันอยู่ประเทศนอก ข่อยก็บ่กล้ากินนะพี่น้อง อันนี้จะตัดได้ไงนี่ เดี๋ยว แต่ว่าซาเห็ดมันขึ้น เอ้ย ซาเห็ด ข่อยเห็นซาเห็ดหลายหลายว่ะ จักแม่นเห็ดอีหยังดอก เป็นซาซาขึ้นนั่นนะ อันนี้ตั้งไว้นี่ซะก่อนเปียงละ ตัดอันนี้ก่อน อีหรือบ่ตัด จั่งตัดก็ได้ดอกเว้ย ถ่ายคลิปให้มันแล้วก่อน อ้าว แม่นหยังล่ะเกาะหัวข่อยนี่ นี่ มาลางทีก็อยากตัดให้มันแล้วเด้พี่น้อง หม่องจั่งซี้เนาะ บ่ปล่อยให้สูงปานนั้นดอก มันขวางตาข่อยอีหลีเด้ ข่อยเห็นแล้วข่อยสิ โอ้ จัดการเลยนี่ จัดการออกให้สิ้นซาก อันนี้ โอ้ บ่ได้เอาเครื่องมือมานำ เอาอันวางไว้ถนนพุ้นน่ะ ว่าย่างมาหาเห็ดนะ ก็เลยเอาตั้งแต่แนวอันนี้มา แนวงัดมา แต่ว่าแนวตัดอันเครื่องไม้เครื่องมือบ่ได้เอามา นี่คือเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งลักษณะเขา ป้าเอ็มว่าเห็ดอันนั้นว่าซั่น เบิ่งเด้อ หลายคัก หลายคักพุ้นน่ะ นี่ หมายความว่าอยู่หลายหลายพ้อซุหม่องหั้นนะ พ้อละหม่องสองดอกสามดอกจั่งซี้ แต่ว่ามันเกิดหลายเห็ดชนิดนี้พี่น้อง กับเห็ดเป็นสีสีนี่ก็เกิดหลายเด้อ นี่ ดอกน้อยๆ ตะปอตะแปะ สีแดง สีเหลือง สีส้มก็มีที่เดียวนี่พี่น้อง อันนี้ข่อยสงสัยเด้อบาดนี้ สงสัยมันคือเห็ดกระด้าง มันคือเห็ดขอนขาวนะ นี่ อ่อนๆ อยู่ในพี่น้อง แต่ว่ามันน่ะเป็นลักษณะนี่ นี่อิหยังวะ มันคือมาดอกเดียวแท้นอ ค่ำแลงลงมา โอ้ย ตัดออกแน่ๆ เลยแดด เราต้องตัดเข้าไป บ่สนใจดอก คือสิตัดออกไปเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่ฮ้องหาแล้วปะนี่ <laughs> พ่อใหญ่ฮ้องหาพะนะ ข่อยก็เว้าไป ข่อยว่าสิว่าพ่อใหญ่เอิ้นหาแล้ว หมาสันตัวฮ้องหาพี่น้อง เว้าผิด แต่เป็นหมามันยังฮ้องหา ดอกไม้ป่าก็งามๆ เด้ล่ะ เห็นบ่ มีแต่อันแปลกหูแปลกตาเนาะ ดอกไม้อะ เฮาก็บ่เคยเห็นเนาะ คือว่า นั่นนะ เขาเจ้าละบ่เฮ็ดฮั้วอันคั่นกันละ แต่ว่าอันถ้าไอ้พื้นที่กว้างอีหลีเขาเจ้าก็คั่นอยู่ เบิ่งติล่ะ นี่ล่ะหม่องแดนกันกับข่อยพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เบิ่งเขาเจ้าแปนเอิดเติดอยู่พุ้นน่ะ เห็นบ่ โอ้ เขาเจ้าปลูกเป็นสวนอันนั้นตัวน่ะ สวนพลัม สวนแอปเปิลพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เขาเจ้าเป็นเฮ็ดสวนแอปเปิลเลี้ยงและทรายพุ้นน่ะ โอ้ ข่อยบ่ได้ปลูกแล้ว ข่อยอัน ก็ปลูกให้สัตว์สองต้น มันก็มีของมันอยู่แล้วสองต้นนะพี่น้อง สำหรับสัตว์เนาะ บัดนี้ข่อยก็ซื้อมาปลูกใหม่อีก ลูกแพรนะพี่น้อง ลูกแพรต้นหนึ่งที่ลูกแพร ข่อยซื้อมาปลูก โอ้ย แม่นอีหยังล่ะ ผึ้งตัวใหญ่คักแท้